คุ้งบางกระเจ้า อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ พื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีระบบนิเวศทางธรรมชาติที่แตกต่างจากพื้นที่อื่น โดยมีลักษณะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำตามธรรมชาติ ที่ล้อมรอบด้วยแม่น้ำเจ้าพระยา มีป่าชายเลน ป่าในที่ต่ำ มีระบบนิเวศในลักษณะสามน้ำ คือ น้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็ม มีความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นพื้นที่ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้เป็นแหล่งอาหารของนกนานาชนิด ที่ไม่สามารถพบเห็นได้ในเขตเมือง ได้แก่ นกบ้างรอกใหญ่ นกกิ้งโครงหัวนวล นอกจากจะมีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ที่เป็นปอดของมหานครแล้ว บางกระเจ้ายังมีศิลปกรรมเก่าแก่ที่ทรงคุณค่าในการอนุรักษ์ แม้รัฐบาลจะมีเจตนารมณ์ที่จะรักษาให้เป็นพื้นที่สีเขียวตามมติคณะรัฐมนตรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ แต่ด้วยการขยายตัวทางเศรษฐกิจสังคม ส่งผลให้บางกระเจ้าเผชิญวิกฤตสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง จากการสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่า พื้นที่บางกระเจ้ามีการเปลี่ยนแปลงสภาพการใช้ประโยชน์ที่ดิน ความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศตามธรรมชาติของพื้นที่ โบราณสถานเก่าแก่มีสภาพเสื่อมโทรม การบุกรุกที่ดินของรัฐ ปัญหาขยะ น้ำเสีย และการกัดเซาะตลิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุที่จะทำให้พื้นที่สีเขียวของบางกระเจ้าลดลง สภาพสิ่งแวดล้อมเดิมเสื่อมสภาพไป และหากไม่มีมาตรการที่ควบคุมเพียงพอ อาจยากที่จะฟื้นฟูให้กลับคืนดังเดิมได้
เมื่อเรามีสมบัติธรรมชาติ ซึ่งยังคงอยู่นั้นเราทำไมไม่รักษาเอาไว้ล่ะ นะครับชาวบ้านที่นี่เขารักท้องถิ่นเขาอยู่แต่อิทธิพลของความต้องการสังคมบริโภค ก็อยากจะเข้ามามีบ้านอยู่ใกล้ธรรมชาติอะไรอะไรต่างๆให้สิ่งก่อสร้างก็รุกเข้ามาเรื่อยๆถ้าป่าวังกระเจ้าก็ถูกทำลายลงไปทำลายลงไปนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้วันหนึ่งก็จะหมด หมดเหมือนอย่างที่เราหมดมาแล้วนะครับสมบัติชิ้นสุดท้ายก็ว่าได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเทพนั้นก็ได้ทรงเป็นห่วงเป็นใย ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ผลสุดท้ายก็ทรงรับ พื้นที่ดังกล่าวนี้เป็นโครงการพระราชดำริ เราก็ร่วมกับทางด้านกรมป่าไม้หน่วยงานเกี่ยวข้องจนกระทั่ง องค์กรเอกชนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับเข้ามาเข้ามาทำอะไรบ้าง ประการที่หนึ่งสมบัติที่ยังคงอยู่คือป่าอันอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่แล้วพยายามมาให้อยู่ให้ได้ นะครับอย่าตัดไม้ทำลายป่าอะไรต่ออะไรป่า แล้วก็จะมีบางจุดบางแห่งพื้นที่ถูกเจาะถูกทำลายไปแล้วก็ฟื้นฟูเอากลับมานะครับโดยการฟื้นฟูนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วย เอาพืช พันธุ์ต่างๆที่สอดคล้องกับพื้นที่เหมาะสมกับดิน ซึ่งเป็นค่อนข้างพิเศษเนี่ยเพราะที่นี่มีน้ำสามน้ำ น้ำจืดน้ำกร่อยน้ำทะเลอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
เพื่อให้การอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวเป็นรูปธรรม รัฐบาลจึงกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวบริเวณบางกะเจ้า อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ
หลายส่วนก็อาจจะมองการประกาศเนี่ยเป็นการที่ ห้ามการพัฒนาในพื้นที่ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการประกาศเนี่ยเรากำหนดเป็นโซนนะคะ การประกาศเนี่ยจะคุมเป็นโซน เพราะฉะนั้นบางโซนเท่านั้นที่ห้าม เช่นในส่วนที่อยู่ในพื้นที่อ่อนไหว เช่นพื้นที่ต้นน้ำหรือพื้นที่ชายฝั่งเนี่ยเราจะคุม เช่นห้ามไม่ให้มีการก่อสร้างโรงงานบางประเภท ซึ่งมันก็ไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในบริเวณนั้นอยู่แล้ว หรือควบคุมความสูงของอาคาร อย่างเช่นประกาศร่างประกาศใหม่ที่เพิ่งผ่านคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยพื้นที่บางกะเจ้าเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียวแหล่งสุดท้ายที่ใกล้ที่สุดบริเวณกรุงเทพเนี่ยเราจะกำหนดควบคุมความสูงของอาคารนะคะ เช่นไม่ให้เกิน เก้า เมตร ในลักษณะของอาคาร เป็นตึกธรรมดา ถ้าเกิดอาคารที่มีทรงปัญญาก็คือมีจั่วเนี่ยก็คือให้สูงไม่เกิน สิบสอง เมตรนะคะ แล้วก็ห้ามไม่ให้มีการจัดสรรที่ดิน ห้ามไม่ให้มีการสร้างสนามกอล์ฟเหล่านี้เป็นต้น เพราะอาจจะทำลายสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศในบริเวณนั้นไปได้ค่ะ
พื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมบางกะเจ้า อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่บริเวณที่วัดจากฝั่งตะวันออกของคลองลัดโพ ในพื้นที่ตำบลทรงคนองไปทางทิศตะวันออก พื้นที่ตำบลบางยอ ตำบลบางกระสอบ ตำบลบางน้ำผึ้ง ตำบลบางกอบัว และตำบลบางกะเจ้า โดยมีขอบเขตถึงกึ่งกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ในเขตของจังหวัดสมุทรปราการ พื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมบางกะเจ้าจึงเป็นกลไกทางกฎหมายที่นำมาใช้เป็นเครื่องมือในการป้องกันทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการพื้นที่ เพื่อนำไปสู่ความร่วมมือในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของบางกะเจ้า ให้คงอยู่อย่างยั่งยืนสืบไป